เธอจำตรงหาที่อยู่หรือเปล่า ยืนรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนตอนอย่างไรก็ไม่รู้ เดียวเธอ เราไปเดิมอยู่หรือไม่
ที่ศูนย์พักพิงของที่นครนายกนะคะ เป็นสัตว์ค่ะ ก็สามารถบริจาคกันได้เลยนะคะ ตามกล่องจะมีเพื่อนๆถือกล่องตามอยู่นะคะ สามารถหยอดได้ค่ะ สามารถหยอดได้เลยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ
ไม่คิดจะเปลี่ยนไป คนที่ฉันจะเป็นไปได้กับเรานั้นมันต่างกัน
ขอขอเชิญเชิญผู้ปกครองนะคะ แล้วก็คุณครูทุกท่านนะคะ แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะอ่าส่งสิ่งของบริจาคมาช่วยเหลือกันได้นะคะ ที่ห้องม หก นะคะ ก็ อนุบาลแรงเหลือมากเลยลูกๆม หกไหวไหมพี่ม หก
ตัวเงียบอันเลือกมามาอันลักอยู่เงียบเงียบอยู่ดูไป ช่วง ก็ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอเนี่ยรู้นานดียิ่งใกล้ๆเธอยิ่งดี ยิ่งมีใจให้เธอมาทุกวันรักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงจากนี้ จะมีเราเธอไม่เคยเงียบเหงา เธอเป็นเสียงเพลงที่เธอ ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงอย่างเก่าเหมือนใจเต้นเธอเป็นเสียงเพลงที่เธอ เรือหอ เครื่องไฟในงานมันนาสถานสลังพาสิให้กันโลดของบ่อยากขึ้นพาไปผ่าใจอยากให้เราจะสู่ต่อเจ้าว่าผู้ของว่าแต่ มือแรงนี้หลาพอสิเปิดสามการแสดงอากินตับเจ้าจนพอแจ้งแล้วจะไปแสลงใจ ส่วนที่เห็นแต่เดี๋ยวนี้